กตาที่ถูกทิ้ง จูดี แม่บอกให้เอาโดโรธีไปทิ้งไงล่ะ แต่ว่าแม่คะ พอย้ายบ้าน พอย้ายบ้านแล้ว แม่จะซื้อตัวใหม่ให้นะ จริงเหรอคะ เอาล่ะ ไปกันได้ ไปกันได้แล้ว ยี่สิบปีต่อมา เดินทางดีๆนะคะที่รัก จูดี วันนี้ผมกลับดึกหน่อยนะ ใครโทรมาแต่เช้ากัน มาแต่เช้ากันนะ เบอร์ เบอร์ใครไม่คุ้นเลยแฮะ ฮัลโหล จูดีใช่ไหม ฉันโดโรธี ฉันโดโรธี คืนนี้จะไปหา ตูดตูดตูด โดโรธีใครกันนะ โทรผิดหรือเปล่า อ้าวเบอร์ใครไม่คุ้นนี่นา กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้กำลังจะไปจนถึงดึกดึก จนถึงดึกดึกตอน จนถึงค่ำค่ำ คุณเป็นใครคะ ผมไม่รู้จักคุณสักหน่อย ลืมฉันแล้วเหรอ ยี่สิบปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยลืมเธอเลยนะ ยี่สิบปีอะไรกัน โดโรธีหรือ หรือว่าจะเป็น ติ๊กตึกติ๊กตึกตึกตึก ตุ๊กตาจะโทรมาได้ยังไง ต้องเป็น ต้องเป็นใครแกล้งแน่ๆ เฮ้อเฮ้อ ไม่อยากรับเลย ตัดสายทิ้งดีกว่า อ่ะ ปิ้ง ใครกันเนี่ย เล่นพิเรนจริงๆ กริ๊ง เป็นไปได้ไง เป็นไปไม่ได้ ถอดแบตแล้วนี่นา ตอนนี้ฉันมาถึง แล้วเปิดประตูให้ ทีสิ อ้าอ้าย ติ๊กตอก ติ้งตอง ไม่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 มี ใคร ไม่เห็นมีใคร พวกเด็กมือบอลละมั้ง เอาไม่เอาน่ะ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ เฮ้ย อ้าโดโรธี เธอทิ้งฉันทำไม